สวัสดีครับผมท่านผู้ชมพบกับช่องหนุ่มมาร์ค Channel คือเรานะครับผม มื้อนี้นะครับผมสิมาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ข่าวดีครับผมมื้อนี้ คลิป คลิปก่อนหน้านี้เป็นเอาลงวันเมื่อวานนะครับอ่าลงก่อนก่อนคลิปนี้นะครับ ได้เอาเฟียงใส่เอาฟางใส่นะครับแต่ว่าคลิปนี้ คลอดครับผมคลอดแล้วสองแม่ คลอดสองแม่วันนี้ เดี๋ยวไปลงแม่แรกก่อนนะท่านผู้ชม แม่แรกสิอยู่บ่สุดท้ายหมู่เลย เอาแม่นี่ก่อนนะท่านผู้ชม เปิดแม่นี่คลอดบางค่ำนี่แหละ อ่าผสมผสมนะครับสิบห้าเมษายนนะครับอ่า นะครับท่านผู้ชมก็ได้คลอดมื้อนี้ คาดว่าตัวนี้สิได้บ่พอ นี่ครับผมเป็นลูกโทนนะผมเห็นตัวเดียวนะครับเป็นลูกโทน สำหรับแม่นี่นะครับถ้า รอชม รอชมมื้ออื่นพุ่นละว่าเขาสิคลอดอีกบ่นะครับท่านผู้ชมสำหรับแม่นี้นะครับ อ่า เห็นตัวเดียวผมตอนนี้เห็นตัวเดียวสำหรับแม่นี่เห็นตัวเดียว นะครับเห็นตัวเดียว ผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็กว่าๆแล้วนี่สำหรับแม่นี่ได้ตัวเดียวผมมาเห็น แต่ว่าบ่อนี่นะครับมันมีประวัติอยู่ว่า ประวัติ จังไดล่ะที่ผมที่ผมเอ่อมาถ่ายครับที่ว่า จังไดมามามาให้หัวอาหารแล้ว มาป้าพ่อหนูออกลูกครับบัดนี้ มันมีประวัติอยู่ว่า บ่เลี้ยงลูกนะครับแบบว่าลูกนี่สะซ้ายเลยล่ะท่านผู้ชม บัดนี้คืนนั้นผมเอาเอาเอาให้เขาเลี้ยงก่อนครับบัดนี้ แจ้งมาปุ๊บ เกิดปัญหากัดลูกครับกัดลูกกินลูกนะครับบ่มันกินดอกกัด กัดถิ่มครึ่งต่อครึ่งเลย สำหรับตอนนั้นครับแม่ แม่ในคอกนี่ล่ะ สิเป็นแม่ใหญ่ แม่ตัวใหญ่ จะจะแม่นแม่นี่บ่ดอก อ่านะครับผมว่าบ่แม่นแม่นี่เพราะว่าแม่นี่มัน รู้สึกว่าสิหวงลูกนะครับแล้วก็อยากเลี้ยงลูกนะครับ อ่า อ่าสำหรับผมก็ดีใจหมดละว่าแต่ได้คลอดว่าแต่อันเขาเลี้ยงลูกให้บ่ว่าสิน้อยสิหลายนะครับตัวเดียวก็ ดีใจคือเก่านะครับ อ่าสำหรับบ่อนี้ผมบ่แน่ใจว่าตั้งท้องจากตัวครับสำหรับแม่นี่เออสำหรับคอกนี่นะครับ นะครับผมก็ผ่านไปนะครับ ประมาณเกือบเดือนนะครับสำหรับ การ เข้าคู่แล้วก็คลอดครับอ่า ส่วนบ่อนี้นะครับบ่ทัน ผมได้ จัดบ่อใหม่ซึ่งเอา อิฐออกออกสองก้อนแล้วก็เอาที่ใส่หัวอาหารวางลงแนวกับ พื้นเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับแม่นี้เออสำหรับคอกนี้บ่บ่ทันได้มีประวัติคลอดหยัง บัดนี้มาบ่อที่สองบ่อนี้นะครับคลอดวางมือเช้าตอนสายๆนะครับประมาณเก้าโมงสิบโมงนะครับแม่เออคอกนี้ อ่ะผมสิบอกให้ฟังครับท่านผู้ชมสำหรับบ่อนี้เป็น จังได๋ล่ะผม บ่ได้ให้ความสนใจนะครับเอาง่ายๆบ่ให้ความสนใจที่ว่าก่อนหน้านี้ผมให้ ที่ว่าเอาเฟี้ยงให้ครับผม เอาให้ที่ว่าผสมวันที่สิบห้านะครับอันนี้ผสมวันที่ยี่สิบหกแต่ว่าคลอดแล้วนะครับ ซึ่งมันมีอยู่นี่ว่า แม่แม่ในบ่อนี่นะครับผมได้เอาไป เอาเข้าคู่ เอาเข้าคู่ก่อน ก่อนหน้านี้บ่จังได๋ล่ะจักสิอธิบายจังได๋ก่อนก่อนผสมผสมผสมกับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับก่อนวันที่ยี่สิบหกนี่แหละ นะครับบัดนี้พูดละพ่อพันธุ์อยู่แต่โฮมลำไยแต่ว่าพ่อพันธุ์ตัวตัวที่ผสมน่ะมันมันหายนะครับ ผมเลยเปิดบ่อมันออกมันหนีไปนะครับ บัดนี้ซึ่ง มันมันตั้งท้องกับพ่อพันธุ์ตัวนั้นครับบัดนี้ผมมาเอาผสม เอาออกจากบ่อน้ำมันผสมมาเข้าคู่กับพ่อพันธุ์ตัวนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยว่าตั้งใจว่าอ่าพ่อพันธุ์ตัวนั้นย่านมันทับบ่ติดนะก็เลยเอา มาผสมอีก พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งบัดนี้ก็เลยเขียนไว้วันที่ยี่สิบหกนะครับบัดนี้ผมเลย ว่าก็นัดนัดไปวันที่ยี่สิบหกตุลาว่าให้เขาคลอดบัดนี้ เขาติดกับบ่อนั้นท้องกับบ่อนั้นก็เลยคลอดก่อนกำหนดนะครับ อ่า นี่แหละครับผมกลับไปชมกันนะครับว่าเขาได้จักโตนะครับ อธิบายเข้าใจบ่ท่านผู้ชม อ่ะนี่ครับผม บัดนี้เขาคลอดผมก็ได้เอาเฟี้ยงให้เขาเนาะนี่สำหรับแม่นี่นะครับผมนับเบิ่งบางมื้อเช้านะครับได้อยู่เก้าโตนะครับประมาณเก้าโตนะครับ ผมนับเบิ่งนะครับนี่ เก้าโตนะครับแดงๆเลย นะครับท่านผู้ชม สำหรับแม่นี่นะครับบ่เคยให้ลูกน้อยแล้วแล้วก็ บ่เคยว่าสิกัดลูก นะครับเลี้ยงลูกดีแม่นี่เราก็เลี้ยงลูกให้ตัวอื่นพร้อมนะครับสำหรับแม่นี่ อ่าเลี้ยงลูกที่ว่าที่ว่าเลี้ยงลูกให้หนูป่าไหมท่านผู้ชมนี่แหละแม่นี่แหละ เราก็ให้ลูกหลายอีหลี อืม ให้ลูก เก้าโตนี่บ่มันสองสองสองชุดหรอปะนี่แหละชุดที่สองว่าเท่าที่จำได้ นะครับประมาณนี้อันนี้พ่อพันธุ์อายุน้อยกว่าตัวเมียนะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ อ่าแปลว่าตัวนี้ บ่บ่บ่มีสิทธิ์หยังดอกเพราะว่าเขาตั้งท้องมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่ะ นี่ครับผม เก้าโตนะครับ ก็นี่ครับผมประมาณนี้ครับคลอดแล้ว สองแม่ ก็สิรวมๆอยู่สิบสิบโต ส่วนบ่อนี้ก็เปิดเช้าเปิดแลงครับท่านผู้ชม บ่ทันได้คลอดเลยสำหรับบ่อนี่แต่ว่าก็มีความน่าจะเป็นอยู่นั่นตัวกลางนั่นแหละความน่าจะเป็นท่านผู้ชมก็ซอยๆแย่งเบิ่งว่า เขาเป็นตาท้องบ่นะครับ แต่ว่า แต่ว่าบ่อนี่ครับท่านผู้ชม ท้องแท้แน่นอน แต่ว่าบ่ทัน ฮอดมื้อคลอดนะครับนี่สำหรับแม่นี่ นั่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิ ทำท่าจับให้เบิ่งโอ้จับบ่ได้ดอกหายบ่แม่นหายดอกเขาแคะ เงียบ่แม่น่ะ ยามนอนนี่ท้องเฮ็ด เฮ็ดเอิ้นจั่งใดล่ะท้องใหญ่ออกมาเนาะรอแต่มื้อคลอดจักสิมื้อใดนะครับอ่า นี่ครับผม แต่ละบ่อนี่แยกตัวผู้ออกเนาะท่านผู้ชมอืม ก็สิมี คลอดเร็วๆนี้ก็สิมี หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า ประมาณเก้าบ่อ รวมรวม รวมรวม จัก จักหาตัวไปถ้าติดนะครับสำหรับ บ่อนี่นี่คลอดแท้เลยเพราะว่ามัน มันท้องใหญ่ไหมเฮ้ยมันมันอ้วนขึ้นเร็วกว่านี้ แต่ว่า พุ่นละ ไปปลายเดือนพุ่นละท่านผู้ชม อ่ะนะครับ การผสมหนูครับมันก็บ่แน่นอนเสมอไปเนาะท่านผู้ชม อ่ะนี่ละ สำหรับคลิปนี้นะครับขอพามาเบิ่งอัปเดตบ่อหนูใน ของหนุ่มมาร์คครับนี่ก็ได้นี่แหละ สำหรับวันนี้ก็ได้สองแม่นะครับแม่หนึ่ง เก้าแต้มอีกแม่หนึ่ง แต้มหนึ่งนะครับอ่า นี่ครับผม ก็ยังแม่ที่สิคลอดอีกก็มีอีกนะครับก็ฝากติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มมาร์คก็ พอสำนี้นะครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อ่ะสวัสดีครับผม